สวัสดีครับ สวัสดีนานาตกปลาทุกท่านกันด้วยนะครับ เหมือนฝนจะตกครับ มาลองดูออกไม้ครับ เรื่อยๆ ไปเรื่อยๆครับ มื้อนี้บ่มีอันนี้เส้นมาสิได้ปลาปานใด <laughs> สองคนครับ ลองดู ไป แซวเบิ่งเนี่ย ขี่กันบ่ ดูครับ โอ้ มุนอุยปุยปลาตัวนี้คือกัน นี่ <laughs> ใส่จนเก่าอ่ะ คุ้มแล้วนะ
คุ้มแล้วล่ะ คุ้มบ่คุ้มกับเบ็ดบักมือหลายหรอก
หลอก DC จีนเหมือนเดิมครับ กี่ทริปแล้วไม่รู้ สาย P1 มื้อนี้ลืมเอาไฟแช็กมานะครับ เบิ่งสิมีเหตุการณ์อุบัติเหตุอีหยังบ่นะ มื้อนี้เที่ยวมามันบ่ค่อยมีเหตุการณ์หยังดอก
เอาแล้วบอกว่า
มาล่าสุดตีจนขี้คร้านตี กัดอยู่ตัวเดียวกัดแล้วแม่งกัดแบบสั่วไปเลย กัดบ่โดน
เอ้า มันสิถอดแบตหันติดแหม
มันสา มันมาเนี่ยถ้าบ่ต้องเปิดเอาจังบ่
ไม่ขึ้นศูนย์ด้วยสิ
มันร้อน
ไม่ไฟเบิดล่ะ เอามันไฟเก่าๆอ่ะ
เอามันฮ้อนนี่ใส่ไปกับไข่ธรรมดา
ไฟเก่าๆแบบก็เปิดไฟ
เปิดไม้ที่ชัวร์
บ่ชัวร์จักไม้
ๆบ่ชัวร์จักไม้ หน้าตุ่มจัด จังหวะเมื่อกี้ จังหวะเมื่อกี้สวยจัดเลย แต่ไม่กัด
มันบ่ถือ
บ่ถือ
มันบ่ถือเห็นอยู่
ทำไมไม่ส่งสายเขาสิวะ
มันบ่ถือ
อุ้ย มันกัดลำบากอะ คือขี้หลายเถอะวะ กัดได้เมื่อกี้จึ๊บ ถ้าปิดกล่องมันจังกัด
รู้สึกว่าปากมันอันนี้มันขาดแล้วมันดึงอันนั้นบ่ค่อยลงแหมอันดำดำ ปัญหา
อืมจิบจิบ
เขายีเหรอ
อืม
บ่โดน
อืม
คนมันสวบไหล่
มันกัดระแวงมานี่
ไม่สวบ ไม่อยากตีปลาจอน ขอเศร้า ตีเลย
อืม <laughs> ปล่อยอัตโนมัติ ยังไงก็จะปล่อยอยู่แล้ว โอ้นี่นะปลา
หรือเปล่า
มานี่อีกแล้ว มาล่าสุดก็ไม่กัด โอ้ยแต่มีปลาช่อนตัวนั้นสวบตุ่มแล้ว
สูปลาอิหยังวะหั้น แม่งเอ้ย โอ้
อ๋อ
สมัยก่อนไม้นี่ก็สวบอยู่นะ สมัยนี้มันก็ยากอยู่นะ เอากันเดียว เอียงนะ
อิหยัง
เอียงขึ้นไปแนวน่ะ
บ่รู้อิหยัง
มันตามมาเลยเลยนะ
บ่
อ๋อคือเป็นหนังคือยังเพิ่งแบบถึงมือหันแม่นบ่
เออมัน
มีปลาสิเงินอยู่ อืม
ก็คือเด็ก ไม่รอด
อืม
ไม่ถูก
ในสมมติแกมาสู่เราตู้ม
ไม่มีทาง
โอ้เศร้าเศร้าเศร้า มีปลาอยู่บ่มีปลาอยู่บ่ ไม่บ่ได้มานานก็ กัดยากคือเก่า ตบ
มันไม่สูง เอออยู่ข้าง
ก็จะนำมันนี่นะ ไม้สวยๆไม้นี่ปลาใหญ่นะแต่ว่า กัดยาก โอ้เธอแบบ หญ้าแบบรกเลย มีคนลงมาตีปะจ๊ะ ทั้งที่ข้างทางอย่างนี้นะ เรื่องว่ามันไม่มีปลา ตอนนี้ตัวโดดจุบกูนะ ไม่ต้องรีรออะไรมาก ไม่เห็นบุกล้าทำมาตี โอ้
ก็บ่จัก
ขี้หลายครับ แต่ พุ่ม โอ้มาเสียนี้ไม่มีป่าเว้ย
โอ้โหไกลจริง ปกติมันก็อยู่
ปอกเกิน ฮะ โอ้ยแบบ กัดอยู่เลยนะเมื่อกี้นะ มันกัดอยู่เลยเมื่อกี้นะ ไม้นี้ไม่ได้พบกันนาน เพราะว่ามัน มีแต่ สวะ อันนี้ครับผ่านแล้วครับ ก็ได้กลับมา แต่ก่อนก็เดือดจัดเลยไม้ โอ้ เมื่อมือทำไมนี่ ตั้งแต่ตัวแรกรุดเหรอครับ โอ้ ใหญ่เลยนะ ฮะ <laughs> ใหญ่กันเว้ย แบบใหญ่เลยว่ะ
ตายเบิดมือเลยกู
หลุดเบิดมื้อแล้วมื้อนี้
เศร้าเปิดเบรกของจักเถื่อ
นั่นแหละครับ บ่มีเซนส์ว่าสิได้ปลาก็หลุดตั้งแต่แต้มแรก ยันแต้มนี่แหละครับหลุดเบิดซุคนเลยมื้อนี้ แห้วแดก มื้อหน้าจั่งมาแก้ครับไม้นี่
ได้อ่ะ
น้ำเข้านะปกติรกจัดเลยครับ ริมทางแต่คนเคยเบิ่งก็จำได้อะไม้นี่ นั่นแหละครับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ